ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มาเปิดกล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มจาก นี่ครับของอาจารย์ลิงครับกล่องสุ่มจากอาจารย์ลิงนะครับ ก็บอกเลยด้วยว่านะครับกล่องสุ่มนะครับ ใช้คำว่ากล่องสุ่มนะครับพร้อมกับถือว่าเป็นการถ่ายวิดีโอเช็ค ด้วยในตัว สำหรับกล่องนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับหลายคนนะครับอยากรู้ นะครับอยากทราบเอ๊ะทำไมวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาทำไมราคาค่อนข้างแรงนะครับเกือบทุกรุ่นนะครับ สรุปง่ายๆดังนี้นะครับก็คือวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาเนี่ยที่แรงเพราะว่าจำนวนการสร้างจำกัดนะครับแบบบางรุ่นเนี่ย 25,000 องค์แต่ผู้ต้องการนะครับเช่าหาบูชานะครับเป็นล้าน คิดดูแล้วกันครับว่าไม่แรงได้ยังไง มาดูนะครับกล่องนะครับอันนี้ ก็ถือว่าปิดข้างนะครับ เรียบร้อยนะครับข้างหน้านะครับปิดเรียบร้อยนะครับปิดขอบแต่ ข้างหลังนะครับ ไม่ได้ปิดขอบมาอย่างนี้นะครับก็แนะนำนะครับควรปิดขอบตรงนี้ด้วย นะครับหรือไม่ก็พันรอบเลยนะครับเพื่อ ป้องกันการขนส่งนะครับเอาง่ายๆคุยตรงๆคือป้องกันสินค้าสูญหายนะครับของนะครับส่งมาวันที่ ไม่ระบุ นะครับธรรมดาถ้ามีสเต็มนะครับก็จะมี 20/2564 ชำระค่าฝากส่งไปรษณีย์รายเดือนอ๋อนะ โอ้ยเพิ่นสู่ระบบรายเดือนมาเปิดกล่องนะครับ เปิดทางไหนดี เปิดข้างหน้านี่แหละเนาะ หลายคนนะครับ อยากรู้ว่ากล่องสุ่มอาจารย์ลิงเนี่ยมีอะไรบ้าง ผมก็อยากรู้ครับ แต่กล่องสุ่มไม่ได้มีเยอะครับแค่หลักสิบน้อยคนนะครับที่จะเอฟได้นะครับผมก็ โชคดีไปนะครับ เพราะว่าสมัยจองเหนือดวงสมัยนั้นก็คือจองไม่เคยได้นะครับ มาดูครับว่ามีอะไรบ้าง มีกันกระแทกนะครับ อย่างข้างหน้าครับมีกันกระแทกมานะครับ มีนี่ครับ อะไรเอ่ย มีรสซุกี้ครับ2ห่อ มีรส ยำยำนะครับ2ห่อนะครับอันนี้นะครับก็คงจะเป็นกุศโลบายนะครับเช่าพระแล้วอาจจะไม่เหลือตังค์กินข้าวก็เลยมีมาม่า มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับไว้ให้รองท้องนะครับ4ห่อ นะครับ นะครับเดี๋ยวผมวางใส่ถาด อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมวางใส่ถาดนะครับเดี๋ยวผมย้ายกล้องลงก่อน นะครับที่เห็นชัดเจนนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ4ห่อ นะครับ นี่นะครับที่เห็นชัดเจนนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ4ห่อ แล้วก็ อันที่1นี่เต้ๆนะครับ โอ้ แผ่นยันเหนือดวงนะครับไผอดไผอยากแคล้วคลาดหนุนทรัพย์หนุนดวงโลกโภคทรัพย์มหานิยมที่สำคัญเจริญก้าวหน้าไม่มีวันหยุดนะครับจัดสร้างโดยบริษัท คชาวุธ2489อมูเลตจำกัดนะครับของแท้แน่นอนนะครับ ให้ดู อันนี้นะครับแผ่นยันนะครับเขาบูชากันไม่ต่ำกว่าหลักพันนะครับ ผมเปิดดูแผ่นยันก่อน นี่นะครับ อ๋อนี่ครับสุดยอดเลยครับแผ่นนี้นะครับที่เห็นดูรายการนะครับ ของคุณมดดำเนี่ยเขาว่าแผ่นเนี้ยใส่เคสหลังเคสโทรศัพท์นะครับ เรียกเงินเรียกทรัพย์นะครับ นะมะมะนะ นะอะอะนะ นะอุอุนะนะครับอ่ะ สุดยอดนะครับแท้ นะครับรับประกันแท้ตลอดชีพอ่ะ มาสายตรงนะครับไม่แท้ก็โพดเสีย นะครับ อ่ะนี่ครับ อันนี้คือคาถาประกอบยันเหนือดวงนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้ท่องคาถาไปแล้วนะครับ ก็เป็นยัน3คน ยันคน3บ้านกินน้ำบ่อเดียวหรือหลวงปู่เรียกว่ายันเหนือดวงครับ คน3บ้านกินน้ำบ่อเดียวหมายถึงกินบ่บกจกบ่ขาดนะครับ ไม่อดไม่อยากแคล้วคลาดหนุนทรัพย์หนุนดวงโภคทรัพย์มหานิยมเจริญก้าวหน้าไม่มีหยุดนะครับ อ่ะชิ้นที่1อันนี้มารีวิวโดยเฉพาะนะครับ ชิ้นที่2นะครับที่อยู่ใน กล่องสุ่มนะครับอ๋อเดี๋ยวใส่ซองไว้ก่อน จะได้สวยงามต่อไป นี่นะครับสวยงาม ชิ้นที่2นะครับอะไรเนาะนี่ ดูก่อนครับ น่าจะเป็น ใช่แล้วครับ สีผึ้งครับเป็นสีผึ้ง ว่าสุดยอดนะครับสีผึ้งเรียกทรัพย์ นะครับ ไม่มีในบูชาทั่วไปนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับในชุดที่ผมได้มานะครับไม่มีให้บูชาทั่วไปนะครับอยากรู้ข้อมูลรุ่นนี้ก็เสิร์ชหาเอาเด้อนะครับยังไม่บอกตอนนี้เพราะว่ามีหลายองค์รอดูอยู่ อ่ะแผ่นที่ ชิ้นที่3นะครับเอาชิ้นที่4นอกจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับนี่นะครับ ดูเอา นะครับนี่ครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับเดี๋ยวผม โฟกัสก่อน นะครับ เป็นแผ่นยันนะครับ หลวงพระครู แกะดีกว่าเนาะมันสิได้บ่เลื่อม แกะทางไหนเนาะบัดนี้ โอ้แกะข้างนะครับ โอ้นี่ครับสุดยอดครับสาธุสาธุครับ อ่ะบ่าวป้อมมีกับเขาแล้วบัดนี้ นะครับ พระครูนะครับพระราชวัตรธรรมโส พล นะครับวัดพระธาตุหมื่นหินธรรมอุทยานกาฬสินธุ์นะครับ เลขโค้ด นี่ครับ5551นะครับสุดยอดนะครับ ไม่ได้มีกันง่ายๆนะครับ ถามว่าทำไมไม่มีกันง่ายๆครับเปิดจองก็ยังไม่ทันเขาเลยครับ นี่นะครับ ชิ้นที่4เสร็จต่อไปชิ้นที่5นี่ครับ อันนี้นะครับพิธีเหนือดวงนะครับ เหรียญ นะครับแก้ซุง12นักษัตริย์พิธีเหนือดวง นะครับเมตตาอธิษฐานจิต โดยพระอาจารย์ อุดลนะครับ เนี่ยคชาวุธสร้างถวายนี่ครับสุดยอด เป็นอาจารย์ลิงช่างถวายนะครับ ยังไม่แกะ นะครับเดี๋ยวจะมาแกะอีกทีหนึ่ง เหรียญนี้นะครับ เหรียญรวยล้าน นะครับ ไม่แกะไม่ได้ละแกะเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆละนะครับขออนุญาตแกะโชว์แล้วกันละคลิปนี้ นะครับคลิปเกิดก่อนไม่ได้แกะคลิปนี้อยากแกะโชว์ นะครับว่าสุดยอดแค่ไหน บอกตรงๆครับบางอย่างนะครับ มีเงินก็หาบูชาไม่ได้ครับเพราะว่า ของให้บูชาน้อยกว่าคนที่อยากได้นะครับ ผมแกะอันนี้ก่อน เชฟนะครับ นี่ชัดเจนนะครับอ่านง่าย นะครับเหรียญแก้ซุง12นักษัตริย์นะครับพิธีเหนือดวง นะครับ ลักษณะเหรียญนะครับ นี่นะครับ12นักษัตริย์นะครับปีไหนปีไหนก็ตามแต่นะครับคุณไม่ต้องกลัวนะครับนี่ โอ้มีหยินหยางนะครับหยินหยาง มีเลขด้วย ดูเลขหน่อยนะครับ โอ้175 17657นะครับ นี่นะครับ รายละเอียดเหรียญนะครับไม่ธรรมดานะครับ ปีมังกรพิธีเหนือดวง นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับ อันนี้ต่อนะครับผมแกะเลย แกะให้ชมนี่นะครับ นะครับ เหรียญรวยล้านนะครับคำพรให้ขยันนะครับ ครูอาจารย์จิตดีแล้วนะครับ สร้างโบสถ์มหาอุด2567นะครับเนี่ยสายอาจารย์ลิงสร้างนะครับ ครับเหรียญรวย รวยล้าน นะครับไม่ธรรมดานะครับ มีเลขกำกับ นะครับ17007นะครับ อันเล็กๆนี่อะไรเนาะ ครับมีเคสถุงเงินนะครับ อ๋อที่เห็นนะครับที่เห็นมุมล่างๆนะครับนี่จะเป็นถุงเงินนะครับ สวยงามมาก มีตังกระบูชาบัวได้นะครับนี่ อีก2บานนะครับอันนี้ รูปถ่ายนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับ2บานนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหิน นะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับเห็นไหมครับมีเลขโค้ดนะครับตรงกรอบด้วยนะครับเห็นไหมครับสล11607กับสล11609เห็นไหมครับ โอ้แค่บานรูปบานนี้นะครับหลายพันแล้วครับ นะรูปมี3บานนะ ครับรูปมี3บานหลายพันแล้วนะครับเฉพาะบานรูปนะครับ อันนี้ อะไรเอ่ยขี้เกียจเก้าหางโอ้สุดยอด เป็นจังไดเนาะขี้เกียจเก้าหางนี่ สมัยหนึ่งนะครับที่เปิดบูชากันก็ไม่เคยจองทันนะครับ ขี้เกียจ เก้าหางเครื่องรางประทานโชค ธรรมดาซะที่ไหนนะครับนี่เนี่ยครับ บทธรรมดาครับ ไม่ใช่ว่าใครก็ตามแต่มีนะครับมีเลขโค้ดกำกับนะครับ6060นะครับสาธุสาธุนะครับ บารมีหลวงปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลาน นะครับ องค์นี้ก็ไม่ต่ำกว่า 2-3 พันแล้วครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่เหรียญแมวมงคล9ชีวิตนี่กำลังดังครับบอกไว้ก่อน กำลังดังครับ นี่นะครับ เหรียญแมวมงคล9ชีวิตนะครับ โดยมูลนิธิหลวงปู่ศิลานะครับ นี่ครับ จักแมวหรือเสือด้วยครับนี่ นะครับเป็นแมวนะครับ ครับก็มีเลขโค้ดกำกับนะครับชัดเจนนะครับ เลขโค้ดก็26นะครับ422นะครับ อันนี้ก็หลายพันแล้วครับบอกเลย ไม่ได้ตามแต่บูชาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญรวยล้านนะครับเนื้ออย่างเนาะ อันนี้เนื้ออย่างนี้ อันนี้เนื้อทองแดงครับอันนี้ก็ นะครับ เหรียญรวยล้านครับของแท้ครับ สร้างโบสถ์นะครับมหาอุด ครับ ส่วนมากกล่องกำมะหยี่นะครับส่วนมากที่ผมรู้จะเป็นเนื้อเงินขึ้นนะครับ โอ้นี่ครับ ของแท้ครับ ของแท้จากอาจารย์ลิงนะครับ ลงยาแดงด้วยครับสวยมาก เนื้อเงินลงยาแดง เลขกำกับ298นะครับ298โอ้เฉพาะเหรียญนี้ครับไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นแล้วครับเนื้อเงิน เก็บ ไฮไลท์นะครับอีกอันนึงนี่ครับเหรียญเหนือดวง2นะครับ โอ้เหรียญเหนือดวงครับ <coughs> ตอนนั้นไปเอฟกับเขาก็ไม่ทันนะครับตอนผ้าออกใหม่ๆเนี่ยอุ้ย เขาเปิดกันนะครับยอดทะลุหมื่นกว่าเกือบ 20,000 นะครับเฉพาะเหรียญทองแดงนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเนื้ออะไร นะครับ เอาละครับ เหรียญเหนือดวงอายุวัฒนมงคล80 ปีนะครับพระราชธรรมโสภณหลวงปู่ศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุเมืองหิน นะครับทองแดงครับลุงสวยๆครับ เนี่ยครับมาแล้วครับอุ้ยขนลุกเลยครับพี่น้องครับขนลุกเลย นะครับได้จับเหรียญทองแดงของจริงนะครับ เหนือดวง2 ปี 2567นะครับ ดู สวยงามมากนะครับ เลขกำกับ 82 82 81นะครับดูครับ ลายเส้นนะครับคมๆวิ่งวิ่งนะครับโอ้ยเป็นแบบเกล็ดพญานาคครับออกสี เขียวๆนะครับ เหรียญนี้ราคากลางๆครับหมื่นกว่าเกือบ 20,000นะครับที่เขาเล่นกันอยู่ แต่สำหรับถ้าเป็นเหนือดวงรุ่นแรกผมก็ไม่รู้ราคานะครับ นี่ครับสุดยอดนะครับก็มีทั้งหมดนะครับ ที่ได้มาครับก็มีมาม่า4ห่อนะครับมีวัตถุมงคล1 2นะครับ 3 4นะครับ5 6 6ชิ้นนะครับ6ชิ้น7กับ4พึ่ง8กับนี่นะครับ แผ่นปั๊มรูปหลวงปู่นะครับ9นี่ครับแผ่นยันเหนือดวงครับใส่หลังโทรศัพท์ได้นะครับเฮงเฮงปังปัง ครับ10 11 12ครับกับรูปหลวงปู่ครับ ถ้าใครสนใจชิ้นไหนนะครับทักมานะครับมีราคาทุกองค์นะครับสำหรับกล่องสุ่มนะครับรายการลุ้นของอาจารย์ลิงนะครับแบบโหดๆนะครับโหดแค่ไหนตามรายการที่ผมเห็นนี่แหละครับนะครับ ส่วนแผ่นยันนะครับก็จะเอาไว้ใช้เองนะครับไว้ใส่หลังโทรศัพท์นะครับ ครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับท่านใดนะครับสนใจบูชาอันไหนนะครับก็แคปหน้าจอมานะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคานะครับสนใจบูชาก็สามารถทักได้นะครับ ID Line 0812829968 นะครับนี่ชื่อบัญชีผมนะครับนายนิคมปุกแก้วนะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับอันเดียวกันนะครับทักมาได้นะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับผมก็ เป็นศูนย์พระเครื่องนะครับ ไม่เชิงนะครับหรือเชิงก็ได้ นะครับอยู่อากาศอำนวยครับสกลนครนะครับ ท่านใดสนใจนะครับทักหาได้ครับรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบารมีหลวงปู่ศิลานะครับให้กับทุกท่านเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะครับเปิดประตูมหาสมบัติให้มีทรัพย์มากมายเพื่อจะได้นำไปสร้างทานบารมีตลอดกาลนานเทินนะครับแล้วพบกับผมได้ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ